สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยานะคะ วันนี้เราจะมาดูสำหรับ โตโยต้า Mighty X คันนี้นะ อ่า เพื่อนๆอาจจะติดตามในเพจ Facebook อาจจะรู้แล้วนะคะว่า โตโยต้า Mighty X คันนี้ เครื่องเป็นแบบไหน อ่า ต้องบอกตรงนี้เลย วันนี้เราจะมาดูbody รอบๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันก่อนเลย รถคันนี้ทำไปราคา สามแสนกว่าบาท ต้องพูดคำนี้เลยเป็น โตโยต้า Mighty นะคะทำทุกอย่างเลยนะ เปลี่ยนหัวใจดวงใหม่เรียบร้อยนะคะ แม็กยางอีกหนึ่งชุดจากมหานครล้อซิ่งนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องยืมขับก่อนเพื่อให้รู้นะคะว่ารถมันมีปัญหาอะไรแรงขนาดไหนนะ ให้เราให้ดูสำหรับนี่ก่อนเลย ข้างหลังยืมขนอะไรก่อนเลยนะเสื้อสูบเสื้อสูบสองตัว
อะไร ยืมมาส่งอะไรก่อน
ฝาสูบสามฝา
สามแบตเตอรี่
แบตเตอรี่อีกนะเอออ่า
ท่อน้ำ
อันนี้นะคะ ต้องถามช่างโหน่งนิดนึงว่าคานท้ายเนี่ยมันเป็นคานท้ายที่เราจะบอกว่าเป็นคานท้ายหมู
หมูนอก
หมูนอกทำไมต้องเป็นหมูนอก
<coughs> มันเป็นอีซูซุ
อ
แล้วอืย่างรถ
ม
body เขาเล็กถ้าไปเอาเพลาคันคานท้ายอื่นมาใส่อ่ะมันก็จะล้อมันจะยื่นเยอะ
อืม
มันจะถ่างเยอะไม่สวยแล้วก็
อันนี้ก็เป็นหมูนอกแล้วเนาะเป็นเฟืองท้ายเบอร์สามจุดห้า
ใช่แล้วก็
ดิดหลัง
พร้อมพร้อมดิสหลังแล้วตอนนี้เขาจะมีดิสคือเราใส่อีซูเนี่ยของเล่นเขาเยอะเขามีเฟืองเล่นเยอะหลายเบอร์หลายขนาดให้เราเล่นว่าเราจะทดให้วิ่งเป็นแบบไหนและแบบไหน
อ่า ก็เลยต้องเลือกเป็น
อันนี้ก็เลือกที่เป็นสามห้าเป็น
อืม
all new มาใส่นะ
ก็จบการันตีนะคะ เหนียวแน่นหนึบแล้วช่วงล่างนี่บอกเลยว่าพี่เล็ก
ช่วงล่างนี่ก็คือสั่งอัดน้ำมันมา step ของพี่โด่งเลย step เหมือนที่ช่างโด่งใช้ชีวิตประจำวันเลยคือเอาหนึบหลังถนนอย่างเดียว
เนาะ เบรกเบิกทำมาใหม่หมด
เนี่ยเบรกเบิกทำมาใหม่
เพราะว่าอันเนี้ยวางเครื่องไปแล้วเนี่ยต้องบอกเพื่อนตรงนี้เลยว่าช่วงล่างมันไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าเราแปลงคันชักคันส่งใหม่หมดเลยนะ มันก็จะแบบ ขับยากเราต้องทำช่วงล่างให้มันเหนียวแน่นหนึบนะ
อันนี้ก็จะเป็นยูโรสามเนาะแล้วก็เป็นเทอร์โบ f ห้ามีปั๊มซิ่งมีหัวฉีดซิ่ง
อืม มีหัวฉีด คลัตช์ก็เป็น
สเต็ป
บี เค คลัตช์เหมือนเดิมนะคะ
อันนี้ห้องเครื่องก็ยังยังไม่ได้เก็บรายละเอียดมากนะยังยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเพราะว่าเราเสร็จเราก็จะใช้งานใช้งานไปก่อนดูว่ามันเป็นอะไร
ยืมใช้งานก่อน
เราจะได้แก้ไขได้ถูกต้อง
อันนี้ก็แปลงให้หมดเลยนะ จาก power เป็น power เอ
เป็น power ใช่
อ เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ของเดิมมันเป็นรู้สึกว่ามันจะเป็นเครื่องเบนซิน เป็นแซดอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆได้ดูห้องเครื่องนะ เป็นห้องเครื่องสีเหลืองแบบนี้ ขอบคุณเอ่อพี่ลูกค้าชื่ออะไรไม่แน่ใจแต่เป็นผู้รับเหมาตัวน้อยนะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นเทอร์โบ f ห้าห้า นะคะ boost เราตั้งไว้อยู่ประมาณ สี่สิบห้า ปอนด์
สี่สิบสี่สิบห้าอยู่ประมาณนี้แหละ
สี่สิบสี่สิบห้า ปอนด์ขับใช้งานสนุกสนุก remap เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยช่างลิน remap นะ เก็บห้องเครื่องสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ อินตรงอินเตอร์เก็บสันแบบนี้เลย ใครอยากได้ความสวย อยากได้ความแรงเหมือน โตโยต้า Mighty X คันนี้นะคะ ติดต่อร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาได้เลย ทรงหล่อมากๆ ต้องบอกเลยว่าหลังถนนสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูความไวที่เราจะ ลอง test ให้เพื่อนๆได้ดูนะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยว่ารถคันนี้มีอะไรนี่เสื้อสูบสองตัวฝาสูบแบตเตอรี่อีกหนึ่งลูกนะ เรากำลังจะขับรถไปส่งอะไรกันนะคะ ตรงนี้บอกกันเลยว่าเป็นภายในของ Toyota Mighty X เมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test ขับ
ตัวนี้เป็นไม้ฟาด
ขับสนุกสนุกเนาะเราก็เน้นใช้งานให้ลูกค้าเหมือนกันเผื่อลูกค้าจะเอาไปใช้งานไม่ได้ซิ่งจ๋าอะไรมากนะ
ใช่
ตรงนี้นะ เราลอง test กัน
เบรกมือเบรกมือก็ครบใช้ได้หมด
อืม ทุกอย่างนะคะ สุดยอดมากเลย เสียงแบบได้มาก ยืนพื้นเลยนะคะ อ่าไปเลยยาวๆเกียร์สี่นะ
เดี๋ยวเกียร์สี่
อันนี้ยังเป็นห้า speed อยู่เนาะ
ก็วิ่งเหมือนใช้งานธรรมดาแหละ ร้อยหกนี่เฟืองท้ายสามห้าเฟืองท้ายหนักเลยยาวเลย ร้อยแปด
ร้อยแปดสบายสบายเลยนะ
สองร้อย
สองร้อยนะ อ่า พอพอ
สองร้อยยี่
พอ พอแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Toyota Mighty X คันนี้นะ
อย่าลืมว่าเอ่อเพื่อนจะบอกว่าไม้อ่อนอันนี้เฟืองท้ายทดแล้วนะเป็นสามห้าแต่ถ้าจะเอายาวกว่านี้เราก็ต้องทดเป็นพวกสามหนึ่งสามศูนย์อะไรนะ
ผมเอ อ เอ
เนี่ย
อ เออ ได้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 คันนี้ส่งงานส่งงานลูกค้าอยู่ไหนมารับรถเลยจ้า
อันนี้ก็โซ่สูบสองตัวสามตัวสอง
ใช่ย้ำอีกครั้งนี้มีเสื้อสูบฝาสูบอยู่ข้างหลังนะ เอ
เดินหลังถนนมาเดินมาดันทรงเดช
อ เออ
ด้วย
มาเปลี่ยนรถคันเก่านะคะ เป็นรถคันใหม่กันเถอะนะคะ คุณภาพดีดีการันตีทุกคัน ใช้เวลาในการทำนานนิดนึงต้องรอคิวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะโหน่งดีเซลเท่านั้น คุณภาพดีการันตีแน่นอน สำนักโหน่งดีเซล สำนักแห่งความแรงของรถยนต์ดีเซลทุกชนิดนะ โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ